สวัสดีเด้อพี่น้อง มาพูดอะผักสะเดาอู้สะเดา เห็นบ่เห็นบ่หิวข้าวก๋วยเตี๋ยวอุ้ยหวานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเมียไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหิวข้าวแห้งเลิกงานถ่าเครื่องชั่วโมงแล้วเนี่ย
เขาอยู่กินอยู่ติ
เออจักหน่อยไปเฮ็ดงานอีกนี่บ่ได้พักเด้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวให้เขานั่งด้วย
โอ้เขาเขาอยากนั่งนำนางเอก
คุณยังอีก
โอ้มามามา
โมเมนนั่งอีก
นางเอกนางเอกของพ่อโอ้ยนั่งดีดีค่ะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
มันยังอีก
เออพ่อใหญ่เอกพ่อใหญ่เอกพ่อใหญ่เอกกับพ่อใหญ่เอกมาพี่น้องมาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด เห็นบ่
เข้าชิมากินบักฮู
อืม
ฮูบักฮู
ก๋วยเตี๋ยวแบบ
มาแม่ลูกก๋วยเตี๋ยว
เข้มข้นเข้มข้น อืม
ลูกชิ้นแม่มามามาแม่
โอ้
เจ้าบ่กินบ่เฒ่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับผม
บักฮู แม่
เหยียบเหยียบว่าได้
แม่ว่าเอาว่าเอาไอ้หลายเชียวน้ำแข็ง
เหยียบว่าได้ไปโรงพยาบาล
น้ำแข็ง
ไอ้หลายเอาแต่เต็มบ่บ่แม่นเอาน้ำเอาน้ำแข็ง
สูตรใหม่
นะ
บ่
สูตรใหม่กินกับสะเดาพี่น้อง
เจ๊ปะ
ยอดสะเดา
บ่เอาน้ำ
อืมฮ้อน
เอาแต่น้ำแข็งอีหลาเชียนี่
เป่ากัน
อีหลาอยากใส่น้ำเป๊ปซี่
ยอดสะเดาขมๆครับผมอีหลีเด้อ
อยู่ใส่
ดูใส่
นี่ยอดสะเดา
ปวดแล้ว
กินกับก๋วยเตี๋ยวลองเมืองเด้อ
แม่จ๋าอีหลาอยากกินน้ำเปล่าอีหลาชีเพลงนั้น
บ่เอาน้ำแข็งบ่
อืม
อีหลาไปเอาน้ำก่อน
เอาหยัง
เอา
มามา
อืมอืมสุดยอด
เอานี่บ่
อืม
เอาหยัง
ขมได้ใจครับผม
เอาอีหยัง
เอา
กินน้ำมามามาลงมากินพี่มา
เอาใส่
อืมจิป้อนนะ
ยอดอ่อนๆพี่น้อง
เออ
แซ่บป่ะ
เอาตักน้ำมาใส่
เผาไฟแห้งแซ่บอือหือ
น้ำไม่เอาน้ำแข็งบ่
บ่
อืมแซ่บ
มามา มาเร็วมาเร็ว
แม่น้ำแข็งเดียว
เออบ่เป็นหยังปิดฝาไว้ไปปิดฝาไว้
อื้อหือ อืม
อืม
ยอดอ่อนๆมันพี่น้อง
อ้วนอ้วน
<laughs> เนี่ยเนี่ยเปียๆ อืม อื้อหือ สุดยอด
อืมร่างเฮีย เอาใส่เฮ็ดหยังเลยนี่ เอาได้ โอ้น้ำเฮียนั่นนั่นแม่บอกว่าน้ำเฮียโอ้
แม่แกงเห็ดเผิ่งอยู่เด้อ เอาไปกินมื้อแลง
ตอนนี้ที่เกียวเหรอ
อืม ใบโหระพา
ผลไม้
โหระพา
แข็ง
เดี๋ยวแม่เอาให้มันร้อน
มันเย็นเหรอ
มันร้อน
มันเย็น เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้เบิร์ด
ที่บอกว่าเมีย เกิดอุบัติเหตุล้มครับขา ขาซ้ำหมด เป็นหมื่น ลื่น ลื่นน้ำ
เรื่องน้ำหรือเป็นแผล
เนเน่ไม่มาเอาแม่ขึ้น
เหยียบหัวเหยียบหัวถือโต๊ะ
แม่หรือลื่นน้ำหรือลื่นแผล
ลื่นน้ำ
อ่ะ
ตีนแม่เปียกแม่ลื่นกระเบื้อง เนเน่แม่เรียกเนเน่เนเน่เนเน่ก็ไม่เอามาเอาแม่ขึ้น เนเน่ไม่สงสารแม่หรอ
แม่
อะ
อยู่ว่างๆคือบ่ขี่รถลงไปไร่นาพู้น
ไปยัง
รถใหญ่หัดขับขี่ลงไปไร่นา หึ
ติดขี้ตม
ขี่ลงไปไร่แห้งๆเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังหั่น จักหน่อยก็เป็นนั่นตั่ว แล้วมันสิชนอิหยังก็เหยียบเบรกไว้
ฟัง เอ้ย
เขาว่าผัวกับเมียอย่าไปหัดรถให้กัน
แม่จ๋าบอกเลย
อ้ายกับน้องก็อย่าไปหัดรถให้กัน มันสิผิดกัน บอกบอกได้อยู่ <coughs> ทางที่ดีไปเรียนขับรถรถอย่าไปหัดให้กันผัวกับเมีย มันผิดกัน
โอ้ย
ถ้าสั่นก็ไปให้ผู้อื่นสอน ผัวกับเมียสอนกันบ่ได้
อิหยังปวดแขวซะบ่ อย่าเอาทั้งหน้ายำแหม ไปเบิ่งมาแม่เบิ่งดู
มื้อนี้บ่ค่อยมีให้เท่าใด
เห็นปะ
นี่
เห็นปะ
มื้อนี้บ่ค่อยมีให้เท่าใดอยู่ข้างล่างตัดเหล็กให้พ่อใหญ่ดิษ
แต่หน่อย
ไปยินดีเฮ็ดหยัง
ถึกมาก
พ่อใหญ่ดิษเฮ็ดละแนง
เออฮู้อยู่ว่าไปยินดีเฮ็ดงาน
เฮ็ดละแนง
ตัดถืกอยู่บ่
ฮะ
ตัดถืกอยู่บ่
เนาะ ตัดเหล็ก
หน้าเอก
เป็นผมบ่ลูก อืม
เห็นเขาเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวข้อยก็อยาก
ก็บ่กินล่ะ
มันคนหลาย
เตี้ย
น้ำ
อยากกินหยังก็กินนั่นตัวเท้า
มีไอ้นั่นปรุงเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ปวดฉี่
อืม พ่อกินข้าวอยู่ ติดเบาๆลูก เดินไปทางโน้น
มานี่มานี่แม่ถอดให้
ถอดเอง เร็วๆจะไม่ทันจะไม่ทัน
เร็วๆจะไม่ทัน
เป็ดเป็ดเป็ด ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ ไปเฮ็ดงาน เออดีเฮียแตกเฮียแตน